เอาละครับแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับ Stardew Valley part ที่สี่กันแล้ว และซึ่งวันนี้ฝนตกถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ไปลุย วันนี้เราเอ้ยคิน โอ้ว่าไงนะครับปวดทางเหรอ ใช่หาเมือง โอเคครับ บูปิน เพราะนั้น โอเค สวยสวยสวย วันนี้เราไป ประดิษฐ์เตาหลอม copper ไม่มี copper อ่ะแต่ เราไปลงเหมืองดีกว่าวันนี้ หรือว่าจะไม่อยู่หรอ นี่กระเป๋าว่าลงเหมืองตอนนี้ไม่คุ้มหรอกตกปลาดีกว่า ตกปลา ดีกว่า ดอกไม้ โซเฟียเดี๋ยวไปคุยกับโซเฟียด้วยดีกว่า เอาไปโซเฟีย อุ้ยหอม ไม่ใช่หอม อะไรอะ ชื่อยาวยาว เดี๋ยวนี่ตกทางนี้ดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวไปหาโซเฟียก่อน ไปเก็บของทะเลแล้วมาหาโซเฟียแล้วก็กลับบ้านไปขายของโอเค แล้วก็มาตกปลาที่ในป่า แป๊บนึง ไม่มีอะไรเลยอะ ถามจริงฮัลโหล โซเฟียมาหาแล้ว ไม่ไปไป โซเฟีย ใช่มาทักทาย ตกเอ้ยเก็บบ้านก่อนเอ้ยกลับบ้านก่อน หรือจริงๆสองพันนี่เราไปซื้อกระเป๋าก็ได้นะ ปลูกสตรอเบอรี่หรือเปล่าวะเราต้องการเงิน ต้องการเงินไปซื้อเมล็ดพันธุ์ เดินไหม เมื่อไหร่จะมีม้ากับเขาทีเนี่ย เอ้ย น่าเดี๋ยวทางนี้ดิเอาไปตกข้างล่าง ไป เฮ้ยลืมไปดู quest ในเมืองอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกวันเดียวตกปลาดีกว่าเราต้องการตังค์ มาเลย วันนี้จะได้สักกี่ตัวกัน เดี๋ยว ปลาหมดบ่อปะเนี่ยเอา ไม่ทัน เร็ว นานจังเลย นานจังเลยวะมา เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ย เฮ้ยมันดีจังเลยวะ เอ้ยได้แล้วเว้ย มีเฟสแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ย อ้าวได้ด้วยว่ะ เร็ว เฮ้ยอย่าอย่าอย่า ไป เอาอีกขอรวยรวย รวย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  เร็ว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  เร็ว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  อ่าฮ่า นานจังเลย ซื้อเบ็ดใหม่ซะเลยดีไหมเนี่ย อ่าฮ่า เออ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  สุดท้ายแล้วของเต็ม ไม่มาที นี่บ่ายสองนะ โอ้ยโอ้โหถามเจ๊ง ถ่ายเถอะ หลบก่อนทีนึงเพิ่มกำลัง เร็ว เดี๋ยวตัดต้นไม้ได้ป่ะ เราเต็มไม่น่าไม่น่าโอ้ยยาก เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้เรามีนะข้างบนนี่ว่าลืมเหมือง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอ้ย ไม่ตกละ <laughs> มันกวนตีนอ่ะ แอนดี้ อ้าว ไปเลยไปเลยเอ๊ะแจ๊ด เราไปตัดต้นไม้เคลียร์พื้นที่ตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวซื้อสตรอเบอรี่มาปลูกเยอะๆ อยากได้พื้นที่กว้างๆกว่านี้วะ อ้าวเอาตัดต้นไม้ดีกว่า ไปไป ตัดตัดตัด ตัด ตัดตัด ขุดขุดขุด ขุดได้หมด เดี๋ยวพื้นที่ฟาร์มหน่อยครับ ตัดต้นไม้ ไม่ตัดทางนี้ดีกว่า เดี๋ยวเพื่อนเราไปเก็บไม่ได้ เก็บเก็บ เดี๋ยวอยู่ข้างบนเก็บได้ กด กด ต่อทางนี้นะ ของมันต้องขุด pickaxe อันนี้นี่ว่า pickaxe เงินนี่ว่าถึงจะขุดได้อ่ะลืมเลย แอะ เดี๋ยวเราเอ้ยชิบหาย ตัดต้นไม้ ต้นไม้ตัดต้นไม้ เคลียร์พื้นที่เตรียมรอสตรอเบอรี่ เคลียร์พื้นที่ให้สะอาดพร้อมกับการ ปลูกสตรอเบอรี่ โอ้ stamina ไม่มีด้วยอ่ะแล้วประเด็นคือถ้าสมมติเราปลูกได้ใช่ปะ พอเราจะขุดปลูกเสร็จพอเราจะรดน้ำเสร็จ วันหนึ่งก็น่าจะน่าแตก โอ้ my god แค่คิดขนลุกแล้ว เฮ้ย เต็มหน้าหมด เฮ้ พอพอ เก็บ นี่เดี๋ยวกินให้หมดเลยแล้วก็กินสองอันแล้วตัดตรงนี้ให้หมดโอเคลุย กินก่อน ลุย ลุยลุย แน่นอนแล้ว เอ้ยชิบหายแล้ว ไปนั่ง นอนดีกว่าวันนี้รีบนอนก่อนแล้วกันนะ เมียว กินได้ไหมแมว โอเค วันต่อมา ฝนหยุดแล้ว <laughs> ไม่มี รายการอาหาร ไปแล้วเหรอ เฮ้ยคุณฝนตก โรบิน บอกเก็บน้ำแมว ไม่มีตังค์ รดรดน้ำต้นไม้ก่อนนะ มันนานจังเลยมันอาจจะมีสปริงเกอร์ อ่าเราล้างเสร็จแล้วมาทำอะไรต่อ น้ำ ไปหาต่อดี อ่าฮะไม่มี quest ทำไมต่อดีอ่ะ ไป คุยกับโซเฟีย ว่าไงวินเซนต์ มนุษย์แม่ก็งี้แหละ มนุษย์แม่ มานะอย่าว่าแม่ ไป นอน ดาว ไปบริจาคได้ หาโซเฟียต่อ มาสิมาสิสิมามาหาแล้วนะอี้มาหา หิวจังเลย เฮ้ยเอนตี้ skip เลยก็ได้ อ่า ไป ขายของ เย้ ไม่เจออะไรเลย ไม่แต่จริงไอ้พวกนี้โตแล้วถ้าเก็บได้ quest ได้ได้แรงนะ เดี๋ยว ไปลงเหมืองดีกว่า คุณเมืองคุณเมือง <laughs> ไป ฮาร์ปี้อเล็กเลวิส ตรงนี้กว่าอ่าแพรละไล เฮ้ยเมื่อวานมันฝนตกด้วยว่ะไม่มาตกกบลืมเลย โอ้ my god ฉันลืมฉันลืม <laughs> ว่ามันตุงตังหิดตุงตังหิด ลงเหมืองดีกว่า อ่าฮะบอกลืมเอาของสำคัญมา มากดเฮ้ย มันได้ขอมันได้นะครับได้เจอมา เอาลาม สวยได้แร่นี้มาด้วย บันไดรีบเอ้ยเมื่อกี้มันมีแร่ค้อนนี่หว่า กับกอง copper สวย เอ้ยเออขอกระดาบหน่อย ขอดาบหน่อย โอ้ยบันไดก็เจอหลายอันแล้วเกิน copper ไม่เจอบันไดเลยเอ้ยชั้นห้าเหรอวะ อันสี่สิบ อือล้อม ดาบกาดจังเลยอะ ลง อ๋อชิบหายแล้ว ขอดาบหน่อยอันนึง ได้ได้อยู่ได้อยู่ คอปเปอร์ แรง ลงแล้วกัน ของมันเต็มอ่ะเอามาชั้นสิบให้ได้ เอาชั้นสิบวันนี้ขอชั้นสิบ เอาชั้นสิบได้ไหมอ่ะ เอ้ย ขอบันไดหน่อย ขอบันไดหน่อยครับ บันไดนะครับ อ่าฮะบันได ไหนเนี่ย เออ นี่บันไดเลยโทปั๊บอยากได้นะ บันได เฮ้ยสวย รองเท้าบูท ขึ้น เฮ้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  เฮ้ย เซบาสเตียน โรบินเฮ้ยมันอันนี้สัญญาณอ่ะ ลงเอาน้ำอ่ะ อยากมาแช่น้ำยังไม่กดเลย ทิ้ง เก็บ เก็บ แฮ่เมื่อไหร่เห็ดจะได้ทีเนี่ย ไม่ เต็มหน้าน้อยมากเลยอ่ะ อ่าฮะ ลองไงดี เฮ้ย ไปคุยกัน พอคุยแล้ว พี่หลงที่เรียนเมื่อช่วงนี้ อ่า สองร้อยสองพันเนาะ แล้วก็วันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ไปนอน พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ พรุ่งนี้ฝนตกด้วย ถือเป็นเรื่องที่ดี copper copper ดิ โอเค งั้นวันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันนะฮะ มาตานี